ชายหนุ่มขาเขาถูกหวดด้วยไม้เบสบอลเหลือเวลาเพียงเล็กน้อยเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากเล่นต่อทั้งที่เจ็บก่อนหน้านั้นไม่นานเพื่อนร่วมทีมของเขาทุกคนถูกฝ่ายตรงข้ามทำให้บาดเจ็บชายหนุ่มจึงเรียกเหล่าอาจารย์ทั้งสี่ของเขาเข้ามาช่วยเล่นบาสเกตบอลต่อทุกอย่างเปลี่ยนไปทันทีที่พวกเขาก้าวลงสนามเกมเริ่มต้นอย่างรวดเร็วแม้ในตอนแรกอาจารย์ทั้งสี่จะนั่งอยู่กับพื้นแต่ทันทีที่กรรมการโยนลูกขึ้นกลางอากาศอาจารย์หญิงก็พ่นเข็มออกมาผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามคนหนึ่งล้มลงทันทีอีกคนโบกมือเบาๆแล้วผู้เล่นที่อยู่ใกล้ลูกบอลก็ถูกผลักกระเด็นออกไปอาจารย์ผมยาวกระโดดขึ้นไปยังห่วงบาสและป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามทำแต้มได้จากนั้นเขาโยนลูกบาสไปให้เด็กหนุ่มเขากระโดดสูงและดังลงไปอย่างงดงามคะแนนเริ่มได้ตามมาติดๆกรรมการพยายามเป่านกหวีดเพื่อเรียกฟาวล์แต่ก็ถูกอาจารย์หญิงปาเข็มใส่อีกครั้งหลังจากนั้นเขาก็ไม่สามารถเปล่งเสียงได้อีกผู้จัดการทีมฝ่ายตรงข้ามทนไม่ไหวอีกต่อไปเขาโบกมือเรียกให้ลูกทีมทั้งหมดบุกเข้ามาในสนามหวังจะเล่นงานอาจารย์ทั้งสี่แต่เมื่อเผชิญหน้ากับกังฟูแท้พวกเขาก็ไร้พลังต่อต้านทำให้พวกเขาได้รับเสียงปรบมือกึกก้องจากผู้ชมสุดท้ายอาจารย์ทั้งสี่ก็ถูกพักการแข่งขันเนื่องจากทำร้ายผู้อื่นครึ่งหลังเริ่มต้นในเวลาไม่นานทุกคนต้องตะลึงเมื่อเห็นว่าผู้เล่นที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้หายดีทั้งหมดกลายเป็นว่าเหล่าอาจารย์ใช้วิชากังฟูรักษาบาดแผลให้พวกเขากัปตันทีมเป็นผู้นำการโต้กลับพร้อมกับชายหนุ่มทั้งสองผลัดกันดังทำแต้มอย่างต่อเนื่องพวกเขาตามคะแนนมาเหลือเพียงหนึ่งแต้มเหลือเวลาแค่สามนาทีแต่จู่ๆอาการบาดเจ็บเก่าของกัปตันก็กำเริบเขาจึงส่งความหวังสุดท้ายให้กับชายหนุ่มทุกคนส่งเสียงเชียร์ทันทีที่ชายหนุ่มกำลังก้าวลงสนามลุงของเขาหวดด้วยไม้เพื่อหักขาเขาความจริงคือฝ่ายตรงข้ามติดสินบนลุงของเขาไว้แล้วเพื่อให้พวกเขาเล่นเกมรับได้ง่ายขึ้นเมื่อเวลาใกล้จะหมดกัปตันส่งบอลให้ชายหนุ่มผู้บาดเจ็บเขาเล็งไปที่ห่วงและแม้จะเจ็บจนแทบยืนไม่ไหวเขาก็ยังชูตลูกบาสด้วยแรงเฮือกสุดท้ายลูกบอลพุ่งเป็นเส้นโค้งสวยงามแต่ก่อนจะเข้าห่วงกรรมการกลับชกบอลออกไปเพราะเขาก็ถูกติดสินบนเช่นกันจากนั้นกรรมการก็ประกาศผลการแข่งขันทีมฝ่ายตรงข้ามกระโดดดีใจสุดเหวี่ยงแม้ผู้ชมจะโห่ร้องด้วยความไม่พอใจแต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ทีมของชายหนุ่มได้แต่ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างเงียบๆแต่ในใจของชายหนุ่มกลับมุ่งมั่นจะเปลี่ยนทุกอย่างเขานึกถึงวิชาหนึ่งที่อาจารย์เคยสอนเมื่อยี่สิบปีก่อนวิชานั้นย้อนเวลาได้เขาไม่เคยใช้มาก่อนจนกระทั่งตอนนี้เขากรีดเท้าซ้ายแผ่แขนออกแล้วร่ายท่าเวลาบิดกลับรอบตัวทุกอย่างย้อนสู่วินาทีสุดท้ายของเกมคราวนี้ชายหนุ่มไม่ชูสามแต้มแต่ส่งบอลให้กัปตันที่พุ่งเข้าไปใต้ห่วงกัปตันรับลูกไว้ได้และดังลงห่วงอย่างเต็มแรงครั้งนี้ไม่มีการตุกติกอีกต่อไปเสียงเฮสนั่นไปทั่วสนามและในที่สุดชายหนุ่มก็ได้ลิ้มรสของชัยชนะอย่างแท้จริง